สวัสดีครับทุกท่านผมเฟิร์สหรือ parinkawee นะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายสกิล Lucky Guy นะครับผมซึ่งเป็นเอ่อตัวละครในเกม Identity V นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นคลิปแรกของผม ในการทำคลิปเกี่ยวกับ Identity V นะครับ งั้นเราไปดูกันเลยสกิลแรกนะครับ ก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าชายผู้มีโชคนะครับ ก็คือก่อนที่จะเปิดหีบเนี่ย เราสามารถเลือกขอพรได้หนึ่งอย่างว่าเราอยากได้อะไรนะครับ ผมจะเลือกปืนนะครับผม แล้วเราก็เนี่ยก็จะเปิดหีบได้เร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ความสามารถที่สองนะครับมีชื่อว่าผู้มีประสบการณ์นะครับ และเมื่อ Lucky Guy โดนตีเนี่ยจะทำให้เขาวิ่งเร็วกว่าผู้เล่นอื่นนะครับสองวินาทีนะครับ อันนี้เป็น gameplay ที่ผมเล่นกับบอทนะครับ ซึ่งสกิลนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าเกิดเล่นกับบอทนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายสกิล Lucky Guy นะครับ และถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นเกมจริงเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ